ไป
หนูอยากให้ได้ยินเสียงรถพยาบาล
โอเคโอเค วันนี้เรามาทำอะไรคะน้องโย
ว่ายน้ำได้ยินเสียงรถพยาบาลไหมหรือว่า
เราเราไปว่ายน้ำไม่ใช่หรอ ไม่ใช่สนามเด็กเล่น เอาอะไรแน่ อันนี้มันเป็นเขาวงกตไม่ได้เขาตัดรูปไปแล้วเลยเนี่ย ทำเหมือนเขาวงกตเลยเนาะโยนะ
ทำเหมือนมาก
เออ
แต่เราให้ไปเล่นสาวกดตอนที่เราเล่นน้ำเสร็จ
เออ มันก็จะหนาวปะล่ะ
เอาไม่ได้เลยหนูกลัวเราอีกอะ
เหรอเนื้อเหรอ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาเป็นหลายชั้น สามชั้นมั้งใช่ไหม
เอาแต่ที่ตัดไม้ก่อนเถอะ
อันนี้คือสนามเด็กเล่นนะคะ ที่ยุโยชอบมาเล่นนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะจ๊ะ
เราปรับปรุงใหม่
โยใส่นี่ก่อนลูก ใส่ชูชีพดีๆก่อนไป หาแม่ใหญ่ดีๆ
ใส่ให้
ยูให้แม่ดูก่อน ดูความเรียบร้อยก่อน อ่า ไปล้างตัวกัน โยล้างตัวเอามา
ไม่ไหลเลย
น้ำไม่ไหล น้ำไม่ไหลก็ไม่เป็นไรลูกไป ลงเลย
ลงเลย
เอารองเท้าถอดไว้ตรงแม่ใหญ่ที่ลูกยุ
เอาไปเช็ดเท้าก่อน
ตรงนู้นก็ได้ลง
ว่าน้ำเพื่อน
เดี๋ยวโยจะไปเก็บใบไม้ ใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่เป็นไร เราก็ไปเก็บให้เขาไง
ลงมันต่ำเด้อ ที่เด็กๆ
นั่น บอกลงต่ำๆที่กระโดดเลย ยูระวัง ยูไม่มาลงต่ำๆล่ะลูก ถึงคนอื่นอาจจะทำงานเราก็เสียงเบาๆนิดนึงเนาะ เออ เก่งว่ะ อ่ะไปเลยว่ายโชว์ดิ
ครูสอนยังไงลูกลูกครูสอนไงไว้
ครูสอนยังไงว่ายดิว่ายดิ โอ้ดู
เอากระดาษออกก่อน
ลงค่ะอันเนี้ย เออไปเลยขาตีด้วยขา
อ๋อ อันนี้พนักงานเก็บใบไม้อยู่ค่ะ
ขาตีขาตี
จบกันพอดี
ตีขาไปทางนู้น ตีขากลับมาทางนี้หรอก
อะไรจบกันพอดี
ถ้าหนูมือนี้ก่อนถ้าโย
ทำอะไรโย
ถ้าโยถือเอาของนี้
เก็บต้น
แขนเข้าไปเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย
เก็บใบไม้ ไปโย ไม่ต้องเก็บแล้วลูก
ทำไมก็หนูคิดว่าทำไม
อ่าเออเออวางวางเออ
อาจ
เออเออจ้ะจ้ะ อ่ะไป
ทำไมหนูยืนบนน้ำได้ ทำไมหนูถึงไว้ทุกการเลยไงตอนถึง
อืม
หนูยืนบนน้ำได้
ไปแล้วเดี๋ยวเราลงไปเล่นกับเด็กๆกันบ้างดีกว่านึง
ทำไมหนูยืนบนน้ำได้
เออเร็วโยมาโชว์มาเร็ว มานี่เร็วเร็ว
ก็ต้องเอาใช้ ก็ต้องใช้กระดาน
อ่าเร็วเร็ว
ใครจะก่อนนะใครจะถึงก่อนนะ
เอาใครถึงก่อนเร็วโย ใครถึงก่อนเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วโยสู้สู้โยสู้สู้โยสู้สู้ เร็ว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  อ้าวตีกลับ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 ไปทางนู้นเร็ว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  เร็วโยสู้สู้เร็ว
ขาแขนแขนตีไปด้วย
เอาแขนตีเร็วเอออย่างนั้นแหละเออเออมามามา
เอาวอร์ดแล้ว ไม่ต้องเอาวอร์ดแล้ว
มาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วจะถึงแล้วเร็ว เร็ว
เฮ้ยไปด้วย
ช่วยด้วย มาเร็ว ช่วยด้วย มาเร็วเร็วเร็วจะถึงแล้วเร็วเร็วเร็วโอ้เล่น เล่นเดินกันเลย อ้าวบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวเราเราไปเล่นกันต่อนะคะ
ลองแบบลองแบบกระโดดดูเลยดิ
ฝับ
วันนี้ไม่มีลม
เออมันร้อนตั้งแต่เช้าเมื่อเช้าที่เดินไปเอาเหงื่อ